น็อตวิศรุตป้าป๋าอย่างเท่โชว์ซิ่งรถหรูลัมโบกินี่หล่อเกินต้านจริงๆ ทำเอาอินสตาแกรมของน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์สามีของนางเอกซุปตาร์ชมพู่อารยา และคุณพ่อของลูกชายฝาแฝดสายฟ้าพายุ ร้อนระอุเพราะความฮอต จนแทบลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียว เมื่อภาพถ่ายที่เจ้าตัวนำมาแชร์ขณะยืนประชันความเท่เคียงคู่กับรถลัมโบกินี่สุดหรูพร้อมแคปชั่น วันนี้พี่สายฟ้าจะพาไปขับลัมโบกินี่สเตทันแฮชแท็ก Absolute Ram Drive at Lamborghini Nasso Motor สามารถโกยยอดไลค์และคอมเมนต์จากแฟนคลับ รวมถึงเพื่อนพ้องคนบันเทิงไปได้แบบถล่มทลาย ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือบนอินสตาแกรมสตอรี่น็อตวิศรุตก็ยังได้โชว์ลีลานักซิ่งจัดเต็มเหมือนกับที่ระบุไว้ โดยการโพสต์คลิปวิดีโอขณะเหยียบคันเร่งทดสอบความเร็วณสนามปทุมธานีสปีดเวย์ก่อนจะแนบภาพถ่ายอิริยาบถที่ทั้งหล่อทั้งเท่ให้แฟนคลับ ได้ส่องกันแบบรัวๆเรียกได้ว่างานนี้ป้าป่าน็อตลุกขึ้นมาปล่อยของแบบเต็มสูบไม่มีคำว่ากักกันเลยทีเดียว ขอขอบคุณภาพน็อตวิศรุตภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ